ยามเช้าเมื่อคุณตื่นนอน คุณคิดถึงสิ่งใดเป็นอย่างแรกคะ คิดถึงพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด คิดถึงคนรัก คิดถึงลูก คิดถึงอดีตที่เลวร้าย คิดถึงภาพของตัวเองในอนาคต หรือคุณไม่เคยคิดถึงอะไรเลย คนเรามักมีภาพความทรงจำด้วยกันทั้งนั้น บางภาพแสนสวยงาม แต่บางภาพกลับทรมานแทบขาดใจ และเราเองก็มักจะเรื่องเรื่องราวในอดีตที่เลวร้ายมาทำร้ายทำลายชีวิตของตนเองเสมอ แต่คุณรู้หรือไม่คะ ว่าคุณโชคดีแล้วที่คุณได้มานั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้เราอยากให้คุณได้รู้จักคนสู้ชีวิต ที่กำลังใจของเขานั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน และความภูมิใจในงานศิลป์ของตนเอง คุณสุพจน์ ช่อแก้ว
อาจจะมีพร้อม แต่ชีวิตก็ยังวุ่นวาย ยังไม่พอดี ยังไม่พอใจ ถึงไม่หนาวกายแต่หนาวใจอยู่ดี อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี